สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ที่ได้เกิดขึ้นและถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคา เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เกิดขึ้นเฉพาะในวันที่ดวงจันทร์มีดิถีตรงกับจันทร์ดับและเมื่อสังเกตจากพื้นโลกก็จะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังพระอาทิตย์ แต่ในทางโหราศาสตร์มีความเชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคานี้เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระราหูอมพระอาทิตย์นั่นเองค่ะและปรากฏการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการอมแบบเต็มดวงนะคะ มันก็จะมีการอมหลายรูปแบบ แบบครึ่งดวง แบบเต็มดวง หรืออมแบบเสี้ยว การเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสในครั้งนี้เป็นการเกิดแบบเต็มดวงค่ะ นั่นก็คืออิทธิพลของดาวพระราหู ครอบงำแสงของดาวพระอาทิตย์ บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์แบบเต็มๆค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เรามาเช็คกันเลยนะคะว่า อิทธิพลของปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 2567 แต่อิทธิพลของปรากฏการณ์นี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ 8 วันเดียวนะคะ จะส่งผลก่อนหน้าวันที่ 8 12 วัน และจะส่งผลหลังจากวันที่ 8 ไปอีก 12 วัน นับรวมกันทั้งหมดก็คือ 25 วันโดยประมาณค่ะ และอิทธิพลของการเกิดตรงนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูได้บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวเจ้าเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง ส่วนดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นนี้ได้เกิดขึ้นที่ราศีมีนนั่นก็คือเกิดที่เรือนสุภะของดวงชะตาและปรากฏการณ์สุริยคราสนี้จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกรกฎในหลายแง่มุมมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ต้องระมัดระวังชาวลัคนาราศีกรกฎคะเหตุการณ์โดยส่วนมากแล้วก็มักจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันเป็นเรื่องราวที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากที่สุดโดยเฉพาะต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินการทองค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีกรกฎและได้ถูกเงาของดาวพระราหูได้บดบังแบบเต็มดวงแบบนี้ปัญหาในเรื่องของการเงินการทองมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ได้อย่างมากเลยทีเดียวหากชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ทำธุรกรรมทางการเงินสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นการร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือการให้ใครบางคนหยิบยืมเงินหรือแม้แต่การใช้เงินในการทำอะไรที่เป็นเงินก้อนคุณจะต้องพึงระลึกพิจารณาให้รอบคอบว่าเงินที่คุณจ่ายไปตรงนี้มันจะก่อเกิดผลประโยชน์กลับมาได้จริงหรือไม่และต้องให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้ถูกหลอกถูกลวงชาวลัคนาราศีกรกฎคะในระยะที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉินรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันซึ่งชาวกรกฎก็ต้องวางแผนในเรื่องการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยอย่าประมาทเกี่ยวกับการเงินนะคะแม้มันอาจจะเป็นเงินก้อนเล็กก้อนน้อยเป็นเงินยิบย่อยก็ตามคุณก็ต้องดูให้ดีต้องพยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเองค่ะไม่เช่นนั้นคุณอาจจะถูกหลอกลวงหรือมีมิจฉาชีพเข้ามาหรือมีคนที่ไม่หวังดีต่อตัวคุณเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับดวงชะตาของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของดวงชะตาซึ่งกระดุมพระก็ให้ความหมายในแง่มุมของการเงินการทองรายรับรายได้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะเจอกับของเสียของพังและดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายอาจจะเป็นไปได้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือไม่สบายป่วยไข้หรือมีเกณฑ์ที่เขาจะมีปัญหากับคุณก็เป็นไปได้ค่ะส่วนดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของดวงชะตามรณะจะหมายถึงเรื่องราวของสุขภาพอุบัติเหตุมรณะหมายถึงของเก่าปัญหาเก่าหมายถึงการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะต้องพึงระมัดระวังเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหากชาวกรกฎท่านใดที่มีโรคประจำตัวระยะนี้ต้องปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์และหมอให้ดีค่ะส่วนใครที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวก็ไม่ควรชะล่าใจ ควรจะดูแลเรื่องอาหารการกินการนอนหลับพักผ่อนการออกกำลังกายควรจัดสมดุลให้ร่างกายค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎคะบางคนมีเกณฑ์ติดต่อเกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินเอกสารการวิ่งเต้นเอกสารช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องพึงระมัดระวังให้มากนะคะอย่าทำอะไรผิดกฎผิดกรอบมีโอกาสที่จะถูกจ้องจับผิดหรือถูกเล่นงานได้เพราะปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่ได้เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นที่เรือนสุภะของดวงชะตาค่ะสุภะหมายถึงข้อบังคับข้อกฎหมายสุภะหมายถึงเรื่องราวของความเจริญก้าวหน้าหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อปรากฏการณ์สุริยคราสมาเกิดขึ้นอยู่ในภพเรือนแห่งความเจริญก้าวหน้ามันก็เหมือนกับว่ามีอะไรที่มาติดมาขัดมาทำให้คุณไปต่อไม่ได้หรือมีอุปสรรคมากีดขวางทางเดินของชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่นั่นเองหากคุณต้องทำงานเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่การติดต่อการเจรจาการสื่อสารก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะต้องเป็นไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะการพูดทุกคำพูดที่ออกมาจากปากของเรามันจะกลายเป็นนายของเรามันจะมีอำนาจมาบีบบังคับให้เราต้องกระทำตามสิ่งที่เราพูดไว้เพราะฉะนั้นคำพูดถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะในระยะนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะต้องระมัดระวังคำพูดจะต้องคิดก่อนพูดและต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนพูดไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคมการพบปะผู้คนการพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของงานธุระปะปังหรือเรื่องส่วนตัวต่างๆต้องพยายามพูดในมุมที่ดีไว้ก่อนค่ะอย่าพูดให้ร้ายอย่าป้ายสีใครและระยะนี้ก็ควรหลีกเว้นจากการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลอื่นด้วยนะคะและไม่พอเท่านั้นในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ถูกดาวพระราหูบดบังแสงแบบนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศเครดิตความน่าเชื่อถือต่างๆด้วยเพราะดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวแห่งอิทธิพลดาวแห่งความน่าเชื่อถือนั่นเองหากชาวลัคนาราศีกรกฎทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวเมื่อมีอุปสรรคปัญหาใดๆเข้ามาค่ะเพราะเชื่อว่าปัญหาที่เข้ามามันจะไม่ได้เข้ามากล้ำกรายตัวคุณนานและสมัยก็มองเห็นถึงศักยภาพของชาวลัคนาราศีกรกฎที่จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและจัดการกับเรื่องราวต่างๆได้อย่างแน่นอนและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นภาพรวมดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีกรกฎหากชาวกรกฎท่านใดเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้ชาวกรกฎนั้นพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากปรากฏการณ์สุริยคราสหรือปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่ได้เกิดขึ้นและส่งผลต่อดวงชะตาของคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีที่มีความเจริญก้าวหน้าในดวงชะตาค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ที่ได้เกิดขึ้นและถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคา เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เกิดขึ้นเฉพาะในวันที่ดวงจันทร์มีดิถีตรงกับจันทร์ดับและเมื่อสังเกตจากพื้นโลกก็จะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังพระอาทิตย์ แต่ในทางโหราศาสตร์มีความเชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคานี้เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระราหูอมพระอาทิตย์นั่นเองค่ะและปรากฏการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการอมแบบเต็มดวงนะคะ มันก็จะมีการอมหลายรูปแบบ แบบครึ่งดวง แบบเต็มดวง หรืออมแบบเสี้ยว การเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสในครั้งนี้เป็นการเกิดแบบเต็มดวงค่ะ นั่นก็คืออิทธิพลของดาวพระราหู ครอบงำแสงของดาวพระอาทิตย์ บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์แบบเต็มๆค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เรามาเช็คกันเลยนะคะว่า อิทธิพลของปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 2567 แต่อิทธิพลของปรากฏการณ์นี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ 8 วันเดียวนะคะ ส่งผลก่อนวันที่ 8 12 วัน แล้วก็ส่งผลหลังจากวันที่ 8 ไปอีก 12 วัน นับรวมกันทั้งหมดก็คือ 25 วันโดยประมาณนะคะและอิทธิพลการเกิดตรงนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูได้บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ ซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องราวที่ดี และมีทั้งเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวเจ้าเรือนแห่งความรัก คนรัก คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner ของคุณ ส่วนดาวพระอาทิตย์ที่ถูกแสงของดาวพระราหูบดบังนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ได้เกิดขึ้นที่ราศีมีน นั่นก็คือเกิดที่เรือนมรณะของดวงชะตา ดังนั้นปรากฏการณ์นี้จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ในหลายๆแง่มุม มีทั้งมุมที่ดีและร้ายอย่างที่สมัยได้บอกไป แต่โดยส่วนมากแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน เป็นเรื่องราวที่คาดไม่ถึง นึกไม่ถึง เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบ และต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังประการแรกเลยคือเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ เพราะปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาได้เกิดขึ้นอยู่ที่เรือนมรณะของดวงชะตา มรณะหมายถึงการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง มรณะหมายถึงสุขภาพ เรื่องราวของอุบัติเหตุ การทะเลาะ การขัดแย้ง และหมายถึงของเสียของพังค่ะดังนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางใจหรือสุขภาพทางกาย หากชาวลัคนาราศีสิงห์ได้อยู่ใกล้คนที่มีความคิดลบๆ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้ทำให้คุณจรรโลงใจ ก็อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิด ส่งผลต่อสภาพจิตใจของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก บางคนมีความเครียด บางคนมีความวิตกกังวล หรือบางคนเป็นโรคซึมเศร้า หรือบางคนอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากพบปะหน้าใคร ลักษณะนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ค่ะส่วนในด้านสุขภาพร่างกาย ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีโรคประจำตัว ช่วงนี้คุณก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์และหมอให้ดีค่ะแต่ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่แล้ว ก็เป็นจังหวะที่คุณไม่ควรชะล่าใจนะคะ ดูแลในเรื่องของอาหารการกินการนอนหลับพักผ่อน การออกกำลังกาย ต้องพยายาม balance ชีวิตของตัวเองให้มาก ซึ่งชาวสิงห์หลายๆคนสมัยมองว่าคุณเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของการทำงานค่ะ และเป็นคนที่ติดความ perfect อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีให้มันสมบูรณ์แบบทำให้คุณมีความเคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงาน จนทำให้ละเลยในการดูแลสุขภาพร่างกายก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องหันมาใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น และนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆการเลือดตกยางออกค่ะ การขับรถขับราก็ต้องเป็นไปอย่างใจเย็น เป็นไปอย่างรอบคอบ และก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มองว่าไม่ได้เดินทางไปไหนในระยะนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการพักผ่อนอยู่บ้านในช่วงวันหยุดยาว คุณก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้าน ภายในอาคารสถานที่ เช่น การลื่นล้ม หกล้ม การถูกของแหลมของมีคมทิ่มตำ หรือสัตว์มีพิษ สัตว์มีเขี้ยวเข้ามาขูดขีดข่วนร่างกายคุณด้วยค่ะ ประการต่อมานะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเมื่อโคจรมาบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์เกิดเป็นสุริยคราสในเรือนมรณะครั้งนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาทางด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ อาจจะเป็นที่ตัวคุณที่มีปัญหากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือคู่ของคุณที่มีปัญหากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นไปได้ หันหน้าเข้าหากัน คุยทำความเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะช่วยลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณและคู่รักได้ค่ะหรือบางครั้งชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนรักของคุณโดยตรงอย่างเช่น คนรักของคุณป่วยไข้ไม่สบาย มีเรื่องทุกข์ร้อนใจ มีเรื่องหนักใจเข้ามา จนทำให้คุณพลอยได้รับความทุกข์ได้รับความเดือดร้อนกับเขาไปด้วย ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นในระยะนี้มันเป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์และคู่ เหมือนกับต้องเผชิญอุปสรรคและปัญหาไปด้วยกันค่ะ ใจเย็นๆค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดสมัยเชื่อว่าชาวลัคนาราศีสิงห์และคู่รักของคุณจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอน แต่ในแง่มุมที่โดดเด่นก็มีเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่สมัยได้บอกไปว่า ปรากฏการณ์สุริยคราสหรือปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ไม่ได้ส่งผลเสียต่อคุณเพียงอย่างเดียว ยังมีมุมที่ดีเกิดขึ้นในดวงชะตาด้วย เรื่องที่โดดเด่นนั่นก็คือ งานทางไกล งานทางต่างประเทศหรืองานออนไลน์ จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก จะส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียง มีความก้าวหน้าก้าวไกล และการเดินทางติดต่อประสานงานในระยะนี้ ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จได้รับความราบรื่นค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ หากชาวสิงห์ท่านใดมีเวลาอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญทำทาน โดยเฉพาะการทำบุญเสริมกำลังของดาวพระอาทิตย์ เนื่องจากดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ถูกเงาของดาวพระราหูบดบังแสง ดังนั้นดาวพระอาทิตย์ก็จะอ่อนแรงอ่อนกำลังลง การทำบุญโดยการเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน ถวายหลอดไฟ หรือบริจาคค่าไฟ ก็จะเป็นการเสริมกำลังให้กับดาวพระอาทิตย์เป็นอย่างมากค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ลองจัดสรรเวลาดูนะคะ จะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีโอกาสได้ทำบุญ ก็อยากจะแนะนำให้ทำบุญและลงท้ายด้วยเลข 6 ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ค่ะ หากชาวสิงห์ท่านใดได้ผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้ชาวสิงห์พิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ จากปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่ได้เกิดขึ้นและส่งผลต่อดวงชะตาของคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่ดี มีความเจริญก้าวหน้าในดวงชะตาค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่ได้เกิดขึ้นและถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคา เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เกิดขึ้นเฉพาะในวันที่ดวงจันทร์มีดิถีตรงกับจันทร์ดับและเมื่อสังเกตจากพื้นโลกก็จะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังพระอาทิตย์ แต่ในทางโหราศาสตร์มีความเชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคานี้เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระราหูอมพระอาทิตย์นั่นเองค่ะและปรากฏการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการอมแบบเต็มดวงนะคะ มันก็จะมีการอมหลายรูปแบบ แบบครึ่งดวง แบบเต็มดวง หรืออมแบบเสี้ยว การเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสในครั้งนี้เป็นการเกิดแบบเต็มดวงค่ะ นั่นก็คืออิทธิพลของดาวพระราหู ครอบงำแสงของดาวพระอาทิตย์ บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์แบบเต็มๆค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เรามาเช็คกันเลยนะคะว่า อิทธิพลของปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 2567 แต่อิทธิพลของปรากฏการณ์นี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ 8 เพียงวันเดียวนะคะ จะส่งผลก่อนวันที่ 8 12 วัน และจะส่งผลหลังจากวันที่ 8 ไปอีก 12 วัน นับรวมกันทั้งหมดก็คือ 25 วันโดยประมาณค่ะอิทธิพลของการเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูได้บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ดาวเจ้าเรือนที่เกี่ยวข้องกับอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่ง ส่วนดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกัน ซึ่งวินาศก็หมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวและวินาศก็ยังหมายถึงปัญหาเก่าๆวินาศหมายถึงการทะเลาะวิวาทก็จะเป็นความหมายในเชิงลบซะส่วนใหญ่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็จะส่งผลต่อคุณในหลายๆแง่มุมนะคะมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ร้ายแต่โดยส่วนมากแล้วตามหลักโหราศาสตร์เขาก็จะคาดการณ์ว่าเป็นเหตุการณ์ที่จะส่งผลร้ายต่อดวงชะตาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนมากก็มักจะเกิดแบบกระทันหันเกิดมาแบบปุบปับฉับพลันแบบที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเช่นเดียวกันดังนั้นชาวลัคนาราศีกันก็ต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากและยิ่งไปกว่านั้นปรากฏการณ์สุริยคราสนี้ก็ได้เกิดขึ้นที่เรือนปัตตนิของดวงชะตาเล็งมายังลัคนาราศีเกิดของคุณนั่นเองค่ะหากชาวลัคนาราศีกันมีพื้นดวงที่ดีมีพื้นดวงที่เข้มแข็งสมัยก็เชื่อว่าปรากฏการณ์นี้จะเกื้อหนุนดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากนะคะแต่ถ้าหากท่านใดไม่ได้มีพื้นดวงชะตาที่เข้มแข็งมากมายนักแต่ถ้าคุณรู้จักระมัดระวังและรอบคอบใช้ชีวิตด้วยความมีสติแล้วสมัยก็เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายได้ในเร็ววันค่ะ ในระยะที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสหรือปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่ได้เกิดในเรือนปัตตนิของดวงชะตาของคุณนี้ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคู่สามีคู่ภรรยาคนรักคู่รักการทะเลาะเบาะแว้งกับญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือเพื่อนสนิทของคุณอาจจะมีอารมณ์น้อยใจงอนหรืออาจจะมีประเด็นในเรื่องของความเข้าใจผิดเข้าใจคาดเคลื่อนกันเกิดขึ้นทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งถกเถียงหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกใจกับคนรักคู่รักเป็นลักษณะ3วันดี4วันไข้ค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายความสัมพันธ์ไม่แน่ไม่นอนในช่วงนี้เกิดขึ้นได้อารมณ์ก็ค่อนข้างแกว่งด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกันและดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อโคจรมาบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์คุณจะต้องระมัดระวังคู่ศัตรูคู่แข่งคนที่ไม่หวังดีต่อตัวคุณเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณหรืออาจจะใส่ร้ายป้ายสีพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีหรือมีข้อพิพาทมีคดีความมีการกระทำผิดต่อกันซึ่งในระยะนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันต้องพึงระมัดระวังการกระทำของตัวเองให้มากนะคะอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่าทำอะไรที่ผิดทำนองคลองธรรมหรือไม่ถูกจริยธรรมไม่ถูกศีลธรรมค่ะอาจจะมีคนจ้องจับผิดจ้องที่จะหาเรื่องหาราวคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้มากรวมไปถึงปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นแล้วปัญหานั้นอาจจะจบลงไปแล้วหรือยังไม่จบก็ตามก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเกิดขึ้นซ้ำทำให้คุณต้องรู้สึกวิตกกังวลมีความเครียดเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นมันอาจจะกระทบต่อด้านชื่อเสียง กระทบต่อลาภยศเกียรติยศของคุณ กระทบต่อเรื่องของความเครดิตความน่าไว้ใจของตัวคุณด้วยค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวแห่งลาภยศ เกียรติยศ เมื่อถูกเงาของดาวพระราหูบดบัง คุณก็ต้องดูแลในเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือของตัวคุณเองด้วยนะคะ นอกจากนั้นดาวพระอาทิตย์ยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย ชาวลัคนาราศีกันหากต้องติดต่อเจรจาประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย คุณก็ต้องกระทำด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ คำพูดคำจาของชาวลัคนาราศีกันควรจะเป็นไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน คำพูดทุกคำพูดที่ออกจากปากของเรา มันจะกลายเป็นนายของเรา มันจะมีอำนาจมาบีบบังคับให้เราต้องกระทำตามสิ่งที่เราพูดไว้ เพราะฉะนั้นคำพูดจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในระยะนี้คุณต้องระมัดระวังการพูดการจา ต้องคิดก่อนพูดและพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนพูด ไม่ว่าจะเป็นการพูดกับเพื่อนฝูง การพบปะผู้คนการเข้าสังคม หรือแม้แต่กระทั่งคุยเรื่องงาน เรื่องธุระปะปัง เรื่องส่วนตัว ก็ต้องพยายามพูดในมุมที่ดีไว้ก่อนค่ะ อย่าพูดให้ร้าย อย่าป้ายสีใคร และในระยะนี้ไม่ควรที่จะวิพากษ์วิจารณ์ใครค่ะ ชาวลัคนาราศีกันคะอย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่า ปรากฏการณ์นี้จะให้ผลทั้งดีและร้าย บางคนได้รับอิทธิพลดี บางคนได้รับอิทธิพลร้ายก็ย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาค่ะ ถ้าใครได้รับอิทธิพลดี สมัยก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ส่วนใครที่อาจจะมีปัญหาหรือเรื่องราวร้ายๆเข้ามา สมัยก็เชื่อว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้เพราะโดยภาพรวมแล้วดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันก็ถือว่ามีความเข้มแข็งไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกัน หากชาวกันท่านใดมีเวลาก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานค่ะ การทำบุญควรจะเน้นไปที่การเสริมกำลังให้กับดาวพระอาทิตย์ เนื่องจากดาวพระอาทิตย์ถูกเงาของดาวพระราหูบดบังทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน ถวายหลอดไฟ หรือบริจาคค่าไฟ ลักษณะนี้ก็จะช่วยเสริมกำลังให้แก่ดาวพระอาทิตย์ได้ค่ะ และถ้าหากชาวกันท่านใดเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้ชาวกันนั้นพิมพ์คำพูดดีๆ มาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ จากปรากฏการณ์สุริยคราสหรือปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่ได้เกิดขึ้น ให้ส่งผลแก่ดวงชะตาของคุณ ให้คุณประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาในดวงชะตาค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ